สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวของ FBID นะครับ FBID นั้นเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ทำงานอยู่บน Facebook นะครับ โดยแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการประมูลซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ผู้ชนะการประมูลจะสามารถซื้อสินค้าชิ้นนั้นไปในราคาปิดประมูลนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ถูกกว่าราคาขายจริงในท้องตลาดอยู่หลายเท่าตัวเลยครับ การเข้าใช้งาน FBID นั้นนะครับ เพื่อนๆจะต้องเป็นสมาชิกของ Facebook อยู่ก่อนแล้วนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถจะค้นหาคำว่า FBID ได้เลยครับ จะเจอคำว่า FBID Application นะครับ หรือถ้าหาไม่เจอนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะคีย์ URL ลงไปได้เลยครับ ที่แอปนะครับ มี s ด้วย .facebook ครับ .com/fbid app นะครับ slash แล้วก็ enter ครับ เป็นปกติของ Facebook Application อยู่แล้วนะครับ เมื่อมีการเข้าใช้งานแอปพลิเคชันตัวใดเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับ จะต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าของ Facebook ก่อนนะครับ ในที่นี้เราก็จะทำการอนุญาตไปนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการอนุญาตไปแล้วนะครับ ตัว FBID เองก็จะถูกโหลดขึ้นมานะครับ เราก็จะพบรายการสินค้าต่างๆ ที่ทาง FBID เปิดให้ประมูลนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเมนูการใช้งานต่างๆ หากเพื่อนๆต้องการที่จะทำการประมูลสินค้าตัวใดนะครับ ให้กดไปที่ปุ่มประมูลของสินค้าตัวนั้นได้เลยนะครับ หรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าตัวนั้นได้นะครับ ในส่วนนี้ผมเลือกไปที่ Nikon D5001 นะครับ จากนั้นสินค้าที่เราเลือกไว้นะครับ ก็จะถูกโหลดขึ้นมา ฝั่งซ้ายมือจะเป็นรายละเอียดของสินค้านะครับ มีทั้งรูปภาพคุณสมบัติด้านต่างๆนะครับ ลิงก์รายละเอียดตรงนี้จะเป็นลิงก์ไปสู่รายละเอียดของผู้ผลิตหรือตัวแทนจำหน่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นราคาที่มีการจำหน่ายกันในท้องตลาดทั่วไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการคำนวณราคาในกรณีที่สินค้าชิ้นนี้มีการปิดประมูลไปแล้วนะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นรายละเอียดของการประมูลนะครับ ก็จะแสดงราคาประมูลสูงสุดไว้นะครับ ผู้ประมูลล่าสุด รวมถึงเวลาที่เหลือในการประมูลนะครับ ในการประมูลแต่ละครั้งนั้น ราคาจะเพิ่มขึ้นไป 25 สตางค์นะครับ แล้วก็เวลาเนี่ยจะถูกบวกเพิ่มไปอีก 10 วินาทีนะครับ เราลองกดประมูลดูนะครับ ในการประมูลครั้งแรกนั้นนะครับ ผู้ใช้งานเองจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบาย แล้วก็เงื่อนไขของทาง FBID ด้วยนะครับ จากนั้นก็ยอมรับในเงื่อนไขไปนะครับ เรายอมรับเงื่อนไขในการประมูลไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาทำการประมูลดูอีกทีนะครับ โดยกดไปที่ปุ่มประมูลนะครับ ราคาก็จะถูกบวกเพิ่มเข้าไปนะครับ ผู้ประมูลล่าสุดก็จะกลายเป็นชื่อเราไปนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นรายชื่อผู้เข้าร่วมประมูลนะครับ โดยจะไล่เรียงลำดับตั้งแต่ผู้ประมูลล่าสุดลงไปนะครับ ข้อดีข้อหนึ่งของการประมูลบน FBID นั้นนะครับ เราสามารถจะตรวจสอบรายชื่อผู้ประมูลท่านอื่นได้นะครับ ว่ามีตัวตนอยู่จริงๆ ไม่ใช่ user ที่ทางระบบสร้างขึ้นมานะครับ นั่นทำให้มั่นใจได้ว่าการประมูลกับทาง FBID นั้นโปร่งใสแน่นอนนะครับ ย้อนกลับมาในส่วนของรายละเอียดการประมูลนิดนึงนะครับ หากเวลาหมดลงไปแล้ว ผู้ประมูลล่าสุดจะเป็นผู้ชนะการประมูลนะครับ โดยที่ผู้ชนะการประมูลนั้นจะสามารถซื้อสินค้าไปในราคาประมูลสูงสุดนะครับ ยกตัวอย่างในกรณีนี้นะครับ ผู้ชนะการประมูลจะสามารถซื้อกล้อง Nikon D5001 ไปในราคา 145 บาท 75 สตางค์นะครับ ในการกดประมูลแต่ละครั้งนั้นนะครับ ไม่ควรจะกดประมูลในช่วง 3 วินาทีสุดท้ายนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับ ก็คือ Auto Bid นะครับ ตรงนี้จะเป็นระบบประมูลอัตโนมัติ ที่จะคอยทำการประมูลแทนเพื่อนๆนะครับ คราวหน้าเราจะมาพูดถึงการทำงานของ Auto Bid และวิธีการตั้งค่ากันนะครับ